ใส่ปลาตัวแรกท่านผู้ชมเนี่ย วัดมาหกเจ็ดรอบไม่ติดเนี่ยติดละ ใส่ก็สวยๆอยู่นะกำลังทอดเนี่ย สี่นิ้วสามนิ้วกว่า ตัวที่สองก็จะเริ่มดีมาหน่อยท่านผู้ชมเนี่ยดีมาหน่อย ไซส์ก็โอเคนะมาฝ่ามือแล้วเนี่ยมาจากฝ่ามือ ตัวที่สามตัวที่สามใหญ่มาเดิมหน่อย เนี่ยผู้ชมเริ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเนี่ยใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเลย มาฝ่ากว่าๆเนี่ยฝ่ากว่าๆแล้วครับ นี่ครับท่านผู้ชมแผนกปั้นเหยื่อครับแผนกปั้นเหยื่อ มาแล้วครับมาแล้วตัวเบ็ดเห็นไหมเนี่ย เห็นไหม เห็นไหม ไม่ต้องมาเคลียร์ ไปเลย ต้องมาช่วย เอาเร็ว แผนกปั้นเหยื่อ แผนกปั้นเหยื่อเป็นแผนกปั้นเหยื่อดูกัน โอ้ปลาทู ปลาทูก็มีท่านผู้ชมนี่ครับขึ้นทีสองเลย <laughs> ติดทีสองตัวเลยก็เดี๋ยวจะปล่อยขึ้น หากินนี่เลยผู้ชมไม่รีบแล้ว ใช่ สวยนะตามมือก็ตามมือ ไปก็ประมาณนี้ท่านผู้ชมเนี่ย คลื่นแรงมากครับเนี่ยตีได้แค่สองคันแล้วนะนี่ครับไป ได้ โอ้ปลากระแหทองท่านผู้ชม เนี่ย ว่าไม่ดึงหัวแท้ กระแหทองเนี่ย ดูไซส์สวยกระแหทองเนี่ย สวยกระแหทอง นี่ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณบ่ายโมงกว่าๆนะครับนะก็ คลื่นเนี่ยรู้สึกว่าจะไม่เบาลงเลยนะครับ ซึ่งการตกปลาในลักษณะคลื่นแรงเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ control ยากท่านผู้ชมเพราะว่าหมายที่เราตกตรงเนี้ย มันจะต้องตีทำระยะนะ ก็เดี๋ยวยังไงเราลองติดตามกันต่อว่าจะเป็นอย่างไรนะครับตอนนี้พูดไปก็คงจะได้ยินไม่ค่อยชัดครับลองติดตามกันไป รุ่นเดียววันนี้ครับ อันนี้ก็จะเหลือแต่หมูท่านผู้ชมอันนี้ก็คือ สมุนรอกินครับเนี่ยสมุนรอกินเนี่ยนี่ นั่งเรียงเลย หนึ่งสองสามเนี่ยใช้เป็นโต อ้าว กินเยอะ รอบ้างเอา ตัวเล็ก เป็ด นะ อร่อย เตียน พอแล้ว โอ้โหเยอะ เออ โอ้โหคุณผู้ชม ว่ามันแรงแท้ถึงว่ามันแรงแท้ ก้อนพันอยู่สองลูกท่านผู้ชมนี่ มันพันอยู่สองลูก นี่ฮะ พันอยู่สองลูกปลาตัวเท่ากันเลยปลากระแห ทองกับปลานิลเนี่ยไซส์ก็โอเคนะ พันกันอยู่ผมว่ามันหนักๆแปลกๆนี่ครับ ไซส์ก็ตามมือ สวยๆยอด อืมแม่เลย นี่ท่านผู้ชมปลานิลไซส์สวยๆนะหลังจากเงียบไปนานนะ เงียบไปนานอันนี้ก็ เกือบฝ่ามือนะ นี่ครับลมแรง ไซส์ สวยเลยครับสวยๆเลย เกือบฝ่ามือได้นี่ลมแรงมากๆท่านผู้ชม โอ้สายเดินท่านผู้ชม เยอะมากเนี่ยเยอะมากตัวหันเนี่ย แล้วดึงแรงด้วยดึงกดคันค้างคันค้างเนี่ย เยอะมาก เดี๋ยวตัวนี้เราต้องเอาท่านผู้ชมผมปล่อยไปหลายตัวแล้วตอนนี้ก็เย็นแล้วนะ ต้องเอาต้องเอา ตอนนี้ก็ได้เวลากลับบ้านท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูไซส์ปลากันประมาณไหน นี่คือผลงานนะนะนะ นี่ครับตอนนี้ผมตกไปคัดไปนะ ตกไปคัดไปตรงนี้เราจะไม่เอานะ มันเล็กเกินไปเราจะไม่เอา เล็กเกินไป แต่คัดไป ก็ดูสภาพปลาท่านผู้ชมมันก็จะมีตัวที่ตายนะตายผมก็ได้มันผาขี้นี่ครับผาขี้ ก็ ไซส์ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้เยอะมากท่านผู้ชมนี่ ผมปล่อยเยอะมากนะแต่ช่วงหลังๆผมเอาแล้วไม่ไหวกินเยอะจัดนะฮะก็ตกไปคัดไป ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณสี่โมงท่านผู้ชมก็ได้ปลามาประมาณเท่าที่เห็นนะครับก็ถ้าเกิด นัดไหนครับดูคลิปนี้แล้วถูกใจอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดแชร์ผมด้วยครับส่วนคลิปหน้าเนี่ยผมจะพาน้าไปตกปลาอะไรต้องลองติดตามนะครับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวจากลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ